โอ้โห ไม่ได้มานานแล้วท่านผู้ชมแอดมินจะไปขอเลขให้ท่านผู้ชมยังไงเนี่ยโดนปิดหมดแล้วพญาจอมปลวก มีแต่หนามทั้งหมดเลย ทำยังไงดีเนาะน่ากลัวดู โอ้ยหาเลขให้ท่านผู้ชมดูความลำบากของแอดมินตายแล้วตายแล้วโดนขา ท่านผู้ชม โอ้ยเดี๋ยวรอดก่อน โอ้ยโดนหนามโอ้ย โอ้ยหนามเกี่ยว โอ้ยหนามเกี่ยว โอ้ย โอ้ยกว่าจะได้เลขมาให้ท่านผู้ชม อันนี้คือชีวิตจริง โอ้ยหนามเกี่ยว โอ้ย โอ้ยตายแล้วหัว โอ้ยตายตายอันตรายมากเลย อู้ ผมยุ่งเหยิงหมดแล้ว โอ้ยโอ้ย โอ้ย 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 เดี๋ยวพักเหนื่อยหน่อย กว่าจะได้เลขให้ท่านผู้ชมได้ สมบุกสมบันมากนะคะเข้ามาได้แล้วนะคะข้างนอกเห็นไหมมีแต่น้ำหมดเลยนะคะต้นอะไรนะ เขาเรียกว่าต้นอะไรนะลืม เนี่ยน้ำทั้งหมดเลย นะคะ สวัสดีค่ะ ThaibanTV กับแอดมินหญิงนะคะมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะท่านผู้ชมตอนนี้นะคะแอดมินก็อยู่ที่ทุ่งนานะคะ วันนี้ ลอลิงไต่ลาว นอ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 นะคะหรือว่าจะดูไปเผื่อรัฐบาลไทยนะคะ วันนี้แอดมินก็มาที่นานะคะไม่ได้มาหลายวันแล้วล่ะ เดี๋ยวเรามาขอโชคตายายกันนะคะที่พญาจอมปลวกหากท่านผู้ชมเห็นตัวเลขอะไรก็คอมเมนต์บอกแอดมินแล้วก็แบ่งปันท่านผู้ชมท่านอื่นด้วยนะคะ ต้องถอนหายใจทีเดียวเลย เหนื่อยเดินมา ไปท่านผู้ชม สาธุสาธุตายายลูกขออนุญาตถ่ายทำรายการ ThaibanTV ขออนุญาตตายาย มาขอโชคขอลาภ ให้ลูกหลานมีโชคมีลาภไม่ว่าจะเป็นตำลาวตำน้อยตำไทย ก็ขอให้เห็น3ตัว2ตัวตรงๆทีเถิดสาธุสาธุเห็นละ57 5สวยมาก57หรือ51 3ก็สวย เดี๋ยวดูก่อนนะคะกำลังดูว่า5หรือเลขอะไร51 51นะคะท่านผู้ชม513เห็นละเห็นละ เห็นด้านบน เห็น53ชัดมาก1อยู่ตรงกลางนะคะท่านผู้ชมอ่ะ ท่านผู้ชมเห็นเหมือนแอดมินไหมนะคะไม่รู้แสงจ้าหรือเปล่าเดี๋ยวหาไม้ก่อนนะคะ โอ้ยเจอแต่น้ำ อ่ะสาธุสาธุตายายให้ลูกหลานมีโชคด้วยเถิดวันนี้ตำลาวตำนอยตำไทย มาให้หมด5 1หรือ7ไม่รู้นะคะ5หรือ1หรือ7แล้วก็3อันนี้คือเข้ามาเห็นเลยนะคะ513 517ขอเต็มเต็ม ตรงตรง573หรือ513นะคะท่านผู้ชม เห็นเหมือนกันไหมหากท่านผู้ชมเห็นเลขอะไรก็คอมเมนต์บอกแอดมินด้วยเนี่ย ไม่รู้ว่า1หรือเปล่าน่าจะเป็น1เนาะ513นะคะ5เนี่ย5 5สวยแล้วก็1 1นะคะสรุปแล้ว513นะคะ หรือจะตัด2ตัวก็5351ก็ได้นะคะ ท่านผู้ชมล่ะคะมองเห็นเหมือนแอดมินไหมนี่นะคะจุดนี้นะคะ513เดี๋ยวแอดมินก็จะถ่ายให้หลายๆจุดนะคะให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะได้รับชมเผื่อท่านผู้ชมมีโชคมีลาภ ให้เห็นกันเต็มๆนะคะ ขอมีโชคกันนะคะในวันนี้ นอหนูเอ้ยลอลิงไต่ลาวนะคะตำลาวกันนะคะ ล่างเน้น91นะคะล่างเน้น91แล้วก็96นะคะติดไว้ด้วยนะคะ9196เน้นล่างนะคะท่านผู้ชม9196นะคะ91นะคะเน้นล่างระวัง96ด้วยนะคะ สำหรับสูตรคำนวณแอดมินก็ให้ไว้อยู่หน้า Facebook นะคะหน้า Facebook แล้วนะคะตอนนี้แอดมินเดินมาขอแนวทางตัวเลขตายาย ท่านผู้ชมเห็นไหมเห็นตรงไหนก็บอกแอดมินนะคะ ขอทุกท่านร่ำรวยร่ำรวยเห็นอะไรบ้างนะคะ ตายายลูกหลาน ไม่มีเงินไม่มีทองเลยให้ตายายดลบันดาลโชคลาภให้ลูกหลานด้วยเถิด ให้ถูกหวยมีโชครับทรัพย์ ตอนนี้ข้าวของก็แพงไม่มีตังจะซื้อกับข้าวให้ลูกกินเลยทุกวันนี้ ต้องอาศัยพึ่ง แนวทางตัวเลขจากตายาย ได้โชคมาลูกหลานก็จะได้มีเงินทำบุญ ซื้อกับข้าวให้ลูกได้มานานมากโดนบังหมดแล้วต้นไม้นะคะ ไม่ดึงนะคะเดี๋ยวจะเป็นการทำลาย บังก็ถ่ายอย่างนี้แล้วกันเด้อได้มานานมาก อ๋อนึกออกแล้วต้นส้มปล่อยนะคะต้นส้มปล่อย โอ้โหโดนน้ำทิ่มหัว นี่นะคะ มุมนี้บ้างนะท่านผู้ชมด้านบน เผื่อท่านผู้ชมจะเห็น แอดมินก็จะพยายามถ่ายให้หลายๆจุดหลายๆมุมนะคะ เห็นตรงไหนก็แจ้งกันมานะคะท่านผู้ชม ตั้งจิตตั้งใจขอเอาค่ะตายายที่นาใจดีนะคะ ชอบให้โชคนะคะตปท.จุดตรงนี้นะคะก็จะเป็นจุดด้านบนนะคะเดี๋ยวแอดมินจะพาทุกท่านดูนะคะจุดแต่ละจุดนะคะว่าเห็นจุดตรงไหนบ้างแต่จุดด้านล่างนะคะตรงจุดด้านนี้แอดมินเห็นตอนที่มาถึงเลยนะคะก็จะเป็น513นะคะหรือท่านผู้ชมจะตัดเป็น5153ก็ได้นะคะ ก็ ขอให้ทุกท่านร่ำรวยร่ำรวยนะคะมีโชคมีลาภกันตั้งจิตตั้งใจขอเอานะคะตายายที่นี่ใจดีนะคะบางทีอาจจะให้โชคท่านผู้ชมก็ได้ซื้อลอตเตอรี่ก็ขอให้ถูกนะคะท่านผู้ชมนะคะ บรรยากาศดีมากนะคะ เสียงอีการ้อง จอมปลวกนี่ก็เก่งเนาะศิลป์มากเลย เฮ้ยลูกวัว ลูกวัว